บทที่10ครอบครัวนับหนึ่ง เสียงเจ้ยแจ้วดังอยู่บนโซฟาตัวใหญ่หน้ากระจกใส ซึ่งปิดกั้นทางออกไปสู่ระเบียงกว้างด้านนอกห้องสวีท สลับเสียงสูงต่ำออดอ้อนและแข็งขึงราวกับกำลังต่อรองอะไรกับคนที่ส่งเสียงอยู่ปลายสาย ทำรอยยิ้มจุดประกายตรงมุมปากหยัก ไม่วายส่ายหน้าไปมากับน้ำเสียงขู่เข็น ที่พยายามอยู่หลายรอบของเธอ ทำจับใจความได้ไม่มากนัก จึงปล่อยให้นับหนึ่งสนทนากับบิดาของเธอ โดยที่เขานั่งมองอยู่ห่างๆ และหันกลับมาสนใจรายละเอียดของสิ่งที่อยู่ในมือ สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งถูกแสนกล้าสำรวจและวางแผนต่างๆเอาไว้ให้แล้ว พร้อมข้อมูลการเดินทาง เหลือแต่รอให้คนร่วมทางวางสายจากบุพการีซะก่อน แล้วรอไม่นาน ความหวังของไทม์ก็เดินเข้ามาใกล้ เมื่อสิ้นเสียงล่ำลา และเสียงกำชับอะไรบางอย่างเรียบร้อย ไปค่ะป๋าหนึ่งหิวมากเลยอะ นับหนึ่งเดินเข้ามาใกล้คนที่เอาแต่สนใจอยู่กับหน้าจอสี่เหลี่ยมขนาดเล็กในมือ เธอเรียกร้องพร้อมฉุดแขนแข็งแรงให้ลุกขึ้นยืน เพราะตอนนี้ท้องเล็กๆเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่า จนต้องรีบหาอะไรเติมเข้าไป ก็มัวแต่คุยป๋าชวนลงไปตั้งนานแล้วก็ไม่สนใจ ไทม์ยืดลำตัวขึ้นเต็มความสูงก้มลงยิ้มน้อยๆขณะบนเสียงเบาพลางยกมือขึ้นโยกศีรษะเล็กไปมา ก่อนจะเลื่อนลงไปแตะแผ่นหลังบางให้เดินออกไปพร้อมกัน คนถูกต่อว่าหน้ามุย เงยหน้าขึ้นย่นจมูกใส่แถมยังทำเสียงหงุดหงิด ทว่าความอุ่นที่บริเวณแผ่นหลังกลับสร้างความรู้สึกให้หัวใจเต้นตึกตักพิลึก คิ้วเรียวขมวดย่นแอบเลตามองคนข้างกาย ก็เห็นเพียงสายตาแสดงคำถาม จึงเริ่มเล่าเรื่องเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังรอฟัง ก็พ่อหนึ่งไม่ยอมวางเอาแต่เซาซี หืม ทำก้มมองแล้วเลิกคิ้วสงสัย พ่ออยากให้กลับบ้านค่ะตั้งแต่เรียนจบหนึ่งกลับบ้านแค่ครั้งเดียวเองแกก็เลยโวยวายหาว่าทิ้งให้เหงาอยู่คนเดียวที่บ้าน ก็ถูกของท่านนะหนึ่งควรกลับบ้านบ่อยๆพ่อหนึ่งอยู่บ้านคนเดียวไม่ใช่หรอ ไทม์เห็นด้วยกับชายสูงวัย ซึ่งเขาพอทราบมาบ้างว่ามีอาชีพทำสวนผลไม้ หลังจากเกษียณตัวเองออกจากหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเมื่อหลายปีก่อน คนเดียวอะไรล่ะคะมีน้าช้องอยู่ด้วยทั้งคน นับหนึ่งแย้งทันที น้าช้อง ทามไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ตนเองยอมรับว่ารู้ข้อมูลเพื่อนของธันวาเพียงผิวเผินจริงๆ เขาสนใจข้อมูลที่เกี่ยวกับนับหนึ่ง ส่วนพ่อของเธอทามไม่เคยรู้อะไรมากกว่านั้น ทั้งที่แสนกล้าก็ส่งประวัติของนับหนึ่งมาให้โดยละเอียด ตั้งแต่ทราบว่าธันวาเริ่มสนิทสนมกับเธอเมื่อตอนเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆ ค่ะน้าช้องนางเป็นน้องสาวของแม่หนึ่งเองค่ะ หลังจากแม่เสียก็ได้น้าช้องนี่แหละที่คอยดูแลหนึ่งมาตลอด ดวงตาสลดวูบก่อนจะโชนแสงอบอุ่นขึ้นมา เมื่อเอ่ยถึงผู้หญิงคนสำคัญที่สุดในชีวิตคนหนึ่ง รองจากแม่ผู้ให้กำเนิด ดวงตากลมเหลือบมองฝ่ามือหนาบนไหล่มน ยิ้มบางเมื่อทามออกแรงบีบกระชับ ให้รู้สึกถึงความห่วงใย ก่อนจะก้าวเท้าเดินเคียงข้างร่างสูงไปพร้อมกับถ่ายทอดเรื่องราวในวัยเยาว์ ซึ่งถูกหล่อหลอมมาให้เติบโตด้วยสองมือของน้าสาวผู้ใจดี น้ำหนึ่งในวัยเพียง10 ขวบไม่เข้าใจกับคำว่าสูญเสียนัก เธอถูกบอกกล่าวเพียงว่า แม่ย้ายที่อยู่ใหม่ ไปอยู่ในที่ที่ไม่เจ็บปวด และหายทรมานจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ จากนั้นน้าช้องก็มาทำหน้าที่ดูแลแทน ซึ่งมาทราบภายหลังว่าน้าช้องจำต้องลาออกจากงานในกรุงเทพ ตามคำขอร้องของพี่เขย เพื่อให้กลับมาดูแลหลาน เนื่องจากตอนนั้น วันชัยผู้เป็นพี่เขยไม่อาจทำใจยอมรับความสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักได้ จึงทุ่มเทให้กับการทำงานและหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อไม่ให้ตัวเองมีเวลาว่างคิดถึงคู่ชีวิต เป็นเหตุให้ลูกสาววัยเพียง10 ขวบต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ค่ำมืดดึกดื่นบางครั้งก็ต้องทิ้งเด็กหญิงออกไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านยามเกิดภัยพิบัติต่างๆ ช้องนางทราบเรื่องจึงตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับมาอยู่บ้านดูแลหลาน และช่วยพี่เขยดูแลสวนผลไม้ ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดมาแต่รุ่นพ่อแม่ตัวเอง น้าช้องเป็นเหมือนแม่ค่ะ ดูแลแล้วก็สอนหนึ่งทุกอย่างด้วย แกทำด้วยความรักจริงๆ ไม่เคยดุไม่เคยตี แถมยังคอยออกโรงปกป้องเวลาที่พ่อดุหนึ่ง เสียงใสหัวเราะคิกเมื่อเอ่ยมาถึงเรื่องนี้ พ่อน่ะบ่นประจำว่าน้าช้องทำหนึ่งเสียคน เห็นหลานเป็นทอมก็ไม่เคยตำหนิ ป๋าก็เห็นด้วยกับพ่อหนึ่งนะ ทามบอกยิ้มยิ้ม หากแต่สายตาค้อนเล็กๆที่เพิ่งเคยเห็น ทำเอาเขาแอบอมยิ้มพอใจ ท่าทีสะบัดหน้าก้มลงมองรายการอาหารในมือของนับหนึ่ง บ่งบอกว่าเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นับหนึ่งไม่สนใจสีหน้าระบายยิ้มของไทม์ เธอย่นหน้าใส่อีกฝ่ายแล้วก็หันกลับมาสั่งอาหารเช้าต่อ ยุติเรื่องพ่อกับน้าช้องเอาไว้แค่นั้น เพราะเสียงประท้วงจากท้องกลวงๆ เริ่มดังขึ้นจนเกรงใจบริกรหนุ่มที่แต่งกายสุภาพ ยืนยิ้มรอรับคำสั่งอยู่ใกล้ๆ มือเล็กยกขึ้นเสยผมเบาๆด้วยความเคยชิน ขณะกวาดสายตาเร็วๆไปตามตัวอักษรภาษาอังกฤษยาวเหยียด ริมฝีปากเล็กพึมพำพลางเงยหน้าสั่งรัวๆ ไม่สนว่าปริมาณอาหารแต่ละชนิดที่สั่งไปนั้นจะมีมากน้อยเพียงใด พลังงานเธอสลายไปจนแทบไม่มีเหลือแล้ว ใครจะว่าโลภมากก็ยอม นับหนึ่งไม่เคยคิดว่า กิจกรรมบนเตียงจะสูบพลังทั้งหมดในร่างกายเธอออกไปจนแทบเดินไม่ตรงทาง ไม่เฉพาะบนเตียงสินะ เพราะป๋าทำแสดงความสามารถในทุกที่ภายในห้องสวีทเมื่อคืนนี้ คิดถึงภาพต่างๆแล้วใบหน้าก็ร้อนวูบวาบขึ้นมา ทำไมเธอเหมือนคนเสพติดเซ็กแบบนี้ล่ะเนี่ย คิดทีไรอาการครั่นเนื้อครั่นตัวก็พากันรุมเร้า แบบนี้ป๋าทำจะคิดว่าเธอเป็นพวกความต้องการสูงหรือไม่หนอ เฮ้ย สลัดหัวไปมาต่อว่าตัวเองในใจ เลิกคิดได้แล้วนับหนึ่ง สนใจหาอาหารลงท้องดีกว่าไหม ใบหน้าก้มต่ำทำปากขมุบขมิบอยู่กับรายการอาหาร ตกอยู่ในความสนใจของคนนั่งฝั่งตรงข้าม ดวงตาคมอ่อนแสงระบายยิ้มอารมณ์ดี เอาแต่จดจ้องกับความน่ารักเป็นธรรมชาติของนับหนึ่งแบบไม่วางตา หรือไม่สนใจสิ่งรอบตัวใดๆหนุ่มใหญ่ขยับตัวด้วยความอึดอัด เกิดอาการคันยิบยิบอยู่ในหัวใจ ทำรู้สึกได้ว่าโพรงอกเขาขยายใหญ่ และจังหวะการเต้นของหัวใจ มันก็สั่นแบบแปลกๆสั่งมาเยอะแยะถ้ากินไม่หมดป๋าจะทำโทษนะ หลุดปากออกไปลอยๆเย้าคนหิวจัด และท่าทางเงยหน้าทำตาโตขึ้นมองนั่น ยิ่งเรียกเสียงหัวเราะจากไทม์ได้อีกครั้ง ป๋าก็ช่วยหนึ่งกินสิตัวเองเอาแต่นั่งเฉยๆไม่เห็นสั่งอะไรหนึ่งอุตส่าห์สั่งมาเผื่อนะ รายการอาหารถูกวางลงก่อนเจ้าตัวจะหันมาโวยวาย เธอเห็นไทม์เอาแต่นั่งนิ่งและยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบ คิดว่าอีกฝ่ายให้เธอทำหน้าที่สั่งอาหารแทนจึงจัดการสั่งเสียเต็มที่ แต่กลับจะโดนทำโทษถ้ากินไม่หมดแบบนี้ใครจะยอมกันล่ะ ถามสายหน้าเอ็นดู ก่อนจะหันไปพยักหน้ารับคำทักทายจากเพื่อนนักธุรกิจ ที่กำลังเดินผ่านหน้าไป โรงแรมแห่งนี้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง นักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยวผู้มีกำลังทรัพย์สำหรับความหรูหรา มีระดับ จึงนิยมเข้าพัก แม้ขณะนี้ยังถือว่าเช้ามาก แต่ห้องอาหารก็เริ่มมีผู้คนเดินเข้ามาหนาตา จึงไม่แปลกหากจะมีคนรู้จักเข้ามาทักทาย บุคคลซึ่งกำลังถูกขนานนามว่า เป็นผู้นำด้านการพัฒนาอากาศยานพาณิชย์ของไทย เช่นธามชยานนท์ ตอนคุยโทรศัพท์ป๋าได้ยินว่าจะกลับบ้าน ธามหันกลับมาให้ความสนใจกับสาวน้อย ที่กำลังนั่งใช้ศอกเท้าโต๊ะ และยื่นใบหน้าลงไปแทบชิดอาหารจานแรกที่ถูกนำมาเสิร์ฟ หนุ่มใหญ่หาได้สนใจสายตาแสดงคำถามของบุคคลต่างๆที่มีต่อสมาชิกร่วมโต๊ะของตน เขาทำเพียงพยักหน้ารับคำทักทายเหล่านั้น ปล่อยความสงสัยและสีหน้ากังขาให้วนเวียนอยู่รอบตัวโดยไม่ใส่ใจอธิบาย ทำรู้ว่าคนพวกนั้นกำลังสงสัยถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนับหนึ่ง เพราะภาพเขาเดินจับจูงมือบางของหญิงสาวออกจากลิฟต์ด้วยกันด้วยความสนิทสนม เรียกความสนใจจากคนรอบข้างจนเกิดเสียงพึมพำตามหลังให้เขารู้สึกแปลกๆความแปลกที่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับทามมาก่อน เขาไม่เคยรู้สึกหวงแหนและหัวใจเต้นแรงยามเดินเคียงข้างผู้หญิงคนใด แม้สายตาที่จับจ้องมองมา ไม่ได้บ่งบอกความรู้สึกใดมากไปกว่าสงสัย และบางครั้งเขาก็แอบเห็นผู้ชายบางคนแสดงความรู้สึกอิจฉาอย่างชัดเจน เพราะสาวน้อยข้างกายทามโดดเด่นด้วยความทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงและคล่องแคล่ว บวกกับเสียงใสๆดวงตาเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ เธอไม่จำเป็นต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าทันสมัยแบบหญิงสาวทั่วไป นับหนึ่งก็ฉายแววความน่ารักออกมาให้ใครหลายต่อหลายคนได้สะดุดตา ใบหน้าเปื้อนยิ้มและเสียงหัวเราะสนุกสนาน หรือริมฝีปากขยับยิ้มอย่างมีความสุข ยามได้ลิ้มรสอาหารแปลกตา เสียงเจรจาเอ่ยชวนยามเธออยากให้เขาลองชิมความอร่อยในแบบเดียวกัน หรือจะเป็นการยื่นส่งให้เขาถึงปากพลางคะยั้นคะยอด้วยความกระตือรือร้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆจากนับหนึ่ง เขารับรู้ได้จากบรรยากาศรอบตัว ไม่ต้องเห็นด้วยตาหากแต่รับรู้ว่ารัศมีที่แผ่กระจายอยู่ใกล้ๆ เจือเอาไว้ด้วยความอิ่มสุข และอ่อนละมุนจนทามไม่อยากให้เวลาผ่านไปเร็วนัก ดูเหมือนทุกอย่างรอบตัวตกอยู่ในความเงียบอย่างผิดปกติ นับหนึ่งเงยหน้าขึ้นจากอาหารตรงหน้า เธอเหลือบสายตามองไปรอบตัวเพื่อจะพบเข้ากับดวงตาหลายคู่ วูบหลบกระทันหัน บางก็สะดุ้งแล้วรีบกลับไปสนใจคู่สนทนาร่วมโต๊ะของตน ทำทีพูดคุยกันอย่างออกรส ทั้งที่ละสายตาจากโต๊ะของเธอไป ป๋าว่าบรรยากาศมันแปลกๆไหม ยื่นหน้ากระซิบกับคนนั่งตรงข้าม ใบหน้านิ่งเรียบและท่วงท่าจิบกาแฟเรื่อยๆของไทม์ สร้างความรู้สึกหมั่นไส้ยิ่งนัก นี่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอย่างนั้นหรือ แปลกอะไรล่ะ เขาคงตกใจมั้งเห็นเด็กกินมุมมาเหมือนหิวโซมาจากไหน แซงเอ่ยกระเซ้ายิ้มยิ้มแล้วก็รีบเปลี่ยนเรื่องเพราะไม่อยากให้นับหนึ่งรู้สึกเกรง นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นกับความอึดอัดที่ต้องเผชิญ ในฐานะบุคคลสำคัญของเขาเธอยังต้องพบเจอกับอีกหลายบททดสอบ ป๋ารอคำตอบอยู่ ทามหันเหความสนใจเธอให้กลับเข้าเรื่อง คะคำตอบอะไร อ๋อเรื่องกลับบ้านน่ะเหรอคะ นับหนึ่งทำหน้างงก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่ไทม์ถามอะไร ดวงตาเธอแพรวๆขึ้นมาพร้อมกับลืมความอึดอัดจากสายตาคนรอบข้างไปโดยปริยาย พ่อหนึ่งอยากให้กลับบ้านค่ะ ท่าน